อืม
ทีนี้เราเข้ามาในเรื่องที่เรานัดแนะกันเอาไว้ที่เกี่ยวโยงกับครม.เมื่อวานเหมือนกัน เรื่องกรณีที่ออกพรก.หวังจะปราบ โจรไซเบอร์เนี่ย อาจารย์เห็นยังไงครับสำหรับผมส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันเหมือนกับเขียนเสือให้วัวกลัว
ครับ อืม
มีเหมือนไม่มี แต่มีเนี่ยจะเป็นภาระหนักขึ้นโดยที่ชาวบ้านก็จะไม่ได้อะไรนะ ไอ้ภาระงบประมาณหนักขึ้นเพราะมันจะมีกลไกเกิดขึ้นไงคณะกรรมการไอ้นู่นไอ้นี่8 คน 9 คนเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ใช่คณะกรรมการครับ
มันจะมี เบี้ยเลี้ยงมีนู่นนี่นั่นเข้ามาอีกแต่ว่าไม่ได้มองถึงประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ผมบอกว่ามันเป็นการเขียนเสือให้วัวกลัวเพราะดูไปแล้วเนี่ยนะไอ้สิ่งที่เข้าครม.เมื่อวานเนี่ยมันไม่มีรายละเอียดอาจารย์ เฮ้ยว่าพรก.ฉบับนี้เนี่ยมีกี่มาตรามีนู่นมีนี่อะไรบอกว่าเดี๋ยวพอครม.เคาะแล้วปุ๊บต้องส่งให้กฤษฎีกาขอโทษเถอะถ้าปัญหามันเร่งด่วนขนาดนี้เนี่ยโกงกันเป็นหมื่นๆล้านในช่วง10 เดือนเนี่ยมันต้องเร่งด่วนแล้วเคาะแล้วต้องมีผลทันทีแล้วลุยจับเลยลุยกวาดล้างเลยอันนี้ต้องบอกส่งไปกฤษฎีกาแล้วเมื่อไหร่ล่ะครับที่มันจะมีผลบังคับใช้ผมงงมากเลยกับกระบวนการในการออกพรก.แบบนี้อาจารย์
ครับ อืมอืม อืม ครับผมก็พยายามหารายละเอียดนะครับว่าในร่างพรกเนี่ยมันเป็นอย่างไรก็หาไม่ได้เลยนะครับก็ได้แค่มติครม.เนี่ยครับที่เอามาสรุปได้นะครับว่า
อืม <laughs> ครับ
กลไกของเขามาเนี่ยนะครับเขาก็พูดง่ายๆก็คือไปจัดการบัญชีม้า
อืม
นะไปจัดการบัญชีม้าเพราะว่าในเนี้ยพูดถึงเรื่องบัญชีม้าเป็นหลักเลยก็คือว่าบัญชีม้าก็คือจ้างคนมาเปิดบัญชีแล้วก็ไปหลอกให้คนโอนเงินมาใช่ไหมครับหลังจากนั้นมันก็โอนเงินออกไปเลยนะหรือไปถอนเงินออกก็แล้วแต่เนี่ยเอาออกไปเนี่ยนะครับเป็นทอดๆคือในนี้เขาบอกว่าเป็นทอดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่า
ครับ อืม ฮะ ครับ อืม ใช่
ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีกฎหมายนะครับที่อันที่หนึ่งแลกเปลี่ยนข้อมูลนะฮะในส่วนของสถาบันการเงินผู้ประกอบธุรกิจมีอำนาจแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ
ครับ อืม อืม อืม
สองก็คือผู้ให้บริการโทรคมนาคมก็ต้องมีอำนาจในการแลกเปลี่ยนข้อมูลให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติปปงหน่วยงานอื่นใดกสทช.ก็จะต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลในนี้พูดถึงการแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างเดียว
ครับ อืม
โดยที่ให้แลกเปลี่ยนโดยที่ไม่ต้องรับผิดตามพรบ PDPA ฮะพรบข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
ครับ ยกเว้นยกเว้นยกเว้นไม่บังคับใช้
ให้ยกเว้นไม่ต้องรับผิดใช่ไม่ต้องรับผิดเพราะปัจจุบันเนี่ยมันทำไม่ได้เนื่องจากมันติดตรงนี้พูดง่ายๆไอ้พรกเนี่ยมาก็มา
อ่า ครับ ครับ
supersede
อ่า
พร บข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
ครับครับ
ให้สามารถจะเช็คข้อมูลได้โดยอิสระไม่ถือว่าเป็นการทำผิดพรบนี้นะครับ
อืม ครับ
ดูแล้วมีแค่นี้เท่านั้นเอง
อืม
เรื่องข้อมูลแค่นี้ครับเพราะว่าในนี้ไม่ได้บอกประเด็นอื่นๆเลยนะครับเขาก็บอกมาแค่ว่าโดยหลักการก็คือมีคนโทรมานะครับแล้วก็บอกว่าให้โอนเงินเข้าพอโอนเงินเข้าไอ้นี่ก็โอนเงินออกไปเป็นทอดๆไปก็ตามใครดมไม่ได้เขาต้องการจะเข้าไปเพื่อให้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันว่าเมื่อมันมีอะไรแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ
อืม ครับ
warning กันได้ว่าไอ้หมอเนี่ยโทรผิดปกตินะ
อ่า ครับ
สามารถที่จะ warning ส่งข้อมูลกันได้อะไรกันได้นะครับแล้วก็มีบทลงโทษก็คือว่าถ้าไปเปิดบัญชีม้าอะไรแบบเนี้ยต้องจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน
อืม
300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับหรือถ้าผู้ใดเป็นผู้ธุระจัดหาโฆษณาขายข่าวโดยประการใดเพื่อให้มีการซื้อขายบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์กระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ซิมโทรศัพท์นู่นนี่ไปซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความผิดก็จำคุกตั้งแต่
อืมอืม อืม
2-5 ปีปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 500,000 หรือทั้งจำทั้งปรับแค่นี้ครับ
นะฮะครับ
แต่ถามว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาของ
เออ
call center อย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่ครับ
อ่า
ครับปัญหาที่เราคุยกันมาตั้งนานนะครับพี่บ๊วยก็คือไอ้เรื่องของที่หลอกให้คนไปลงทุนอันนี้มันไม่เกี่ยวกับ
อืม ครับ
call center เลยนะครับมันไม่เกี่ยวกับบัญชีม้าด้วยเพราะมันเป็นบัญชีตรงเลยก็คือไอ้เนี่ยมันหลอกให้คนไปลงทุนตรงๆนะครับแล้วเกิดความเสียหายไอ้ที่ผู้หญิงบางคนที่มันหนีไปก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยไอ้แบบนี้สิครับ
อืม ครับ เออ ครับ อืม แล้วเด็ก 15ที่ต้องไปผูกคอตายก็เหมือนกัน
ใช่ใช่เนี่ยครับมันก็ล่อกันตรงๆอ่ะพูดง่ายๆนะครับเอากันตรงๆเลยไอ้ตรงๆนี่สิครับคุณก็ต้องทำอะไรให้มันดีกว่านี้นะฮะปัจจุบันเนี่ยเพราะปัจจุบันข้อที่เป็นปัญหาก็คือว่าเวลาผมเห็น
เออ ครับ เออ ครับ อืม
ว่าไอ้เนี่ยมันโกงแน่ๆเนี่ยนะครับผมไม่รู้จะไปบอกใครพี่บ๊วย
อืม ครับ อืม
นะครับไม่รู้จะไปบอกใครเพราะเขาบอกว่ามันยังไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น
อ่าฮะ อ่า
หมายความว่าต้องรอให้มันไปจัดการกับใครก่อนแล้วมันโอนเงินหนีไปก่อนแล้วเนี่ยความเสียหายเกิด
ครับ อืมต้องให้เออ
ถึงจะดำเนินความผิดกับมันได้ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยคุณไม่สามารถเอาอะไรคืนมาให้ประชาชนผู้เสียหายได้อยู่แล้วไอ้แบบเนี้ยผมอยากเห็นพรกเนี่ยต้องออกเป็นพรกออกมาว่าพรก
อืมฮึ ครับ ใช่
ที่ให้อำนาจใครสักคนมีอำนาจในการจัดการในเรื่องการลงทุนโดยผิดกฎหมายหรือที่ไม่ได้รับการตรวจสอบอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะว่าอำนาจแบบนี้มันมีอำนาจอย่างเช่นอันนี้เนี่ยนะครับมันให้อำนาจไว้นะครับก็คือว่าถ้าธนาคารใดเห็นว่ามันผิดปกติหรืออะไรยังไงมีสิทธิ์ฟรีซได้นะก็คือเห็นว่าผิดจะโอนไปให้ไอ้หมอนี่เฮ้ยไอ้นี่ไปเยอะแล้วฟรีซก่อนเฮ้ยตกลงคุณจะโอนไปนี่นั่นไหม
อืม ครับ ครับ อืม ใช่ อืม อืม
<laughs> อะไรไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่คำถามที่เราถามกันก็คือว่าแล้วมันทันการหรือ
อืม อ่าฮะ
นะครับมันทันการหรือเวลามันโอน
อ่า ครับ
มันทำการโอนอย่างรวดเร็วนะครับเราไม่สามารถที่จะไปทำอะไรตรงนี้ได้แน่นอนว่าการโอนออกไปหรืออะไรออกไปเนี่ยมันก็ต้องให้อำนาจใช่ไหมครับของปปง.
อืม อืมอืม
เข้ามาตรวจสอบเส้นทางการเงินหรืออะไรก็ดีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในท้ายที่สุดเนี่ยมันก็ต้องไปดูว่าไอ้คนโกงพวกนี้เนี่ยมันจะมีการปรับตัวยังไงเช่นในนี้มันบอกว่ามีการโอนเป็นทอดๆนะครับต่อไปถ้ามันไม่โอนเป็นทอดๆล่ะครับมันถอน ATM เลยครับ
ครับ อ่า ครับ
เพราะปัจจุบัน ATM เบิกได้ตั้ง 30,000 นะพี่
อืม
ครับ 30,000 บาทมันสามารถจะเบิกเงินออกไปได้ทันทีเลยแล้วหลังจากนั้นคุณจะตามอะไรมันไม่ได้อีกเลยครับคุณจะตามได้แต่ไอ้คนเปิดบัญชีม้าอย่างเดียวเนี่ยนะครับคุณไม่สามารถตามไปถึงต้นตอมันได้เลยเพราะมันเป็นเงินสดไปแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ผมอ่านได้ชัดเจนเลยว่าถ้ามันจะทำมันทำอย่างไรก็ทำในลักษณะแบบนี้นะดังนั้นในกฎหมายเนี่ยคือเนื่องจากไม่เห็นพระราชกำหนดนะครับพระราชกำหนดอาจจะมีอะไรที่มันละเอียดมากกว่านี้แล้วก็ทิ้งท้ายไว้นะครับว่าที่ประชุมให้รับฟังความคิดเห็นของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างรอบคอบทั้งหมดทุกประเด็นเสียก่อน
ใช่ อ่าฮะ อืม ครับ อืมฮึ ใช่
นะครับหมายความว่าก่อนที่ไอ้ตัวเนี้ยจะเข้ามามันมีจากหน่วยงานต่างๆมีความเห็นเข้ามาให้ไปรับฟังก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเพื่อให้การตรวจพิจารณาร่างพระราชกำหนดเป็นไปอย่างรวดเร็วและมี
โอ้โห อ่าฮะ อ่า ครับ อืม
ผลใช้บังคับอย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็ค่อยว่ากันหลังจากนั้นก็ค่อย
อืม
ส่งพรก.นี้ให้กับกฤษฎีกาตรวจพิจารณาดังนั้นขั้นตอนนี้รับฟังความคิดเห็นอยู่นะครับครับรับฟังความคิดเห็นอยู่
โอ้โห ปลาย ปีนี้ไม่รู้จะได้ใช้ป่ะนะแล้วไม่ควรจะเรียกเป็นพรกถ้าเป็นแบบนี้ไม่ควรเรียกพรก
ใช่ครับ ครับ ครับ
จะเรียกอะไรก็เรียกกันไปเถอะนะฮะ
ครับ และเสร็จแล้วเนี่ยถามว่าออกเป็นพรก.ไปแล้วใครจะเอามาใช้อะครับ
ครับนั่นน่ะสิ
ก็รัฐบาลจะยุบสภาอยู่แล้วทำไงครับ
นี่ ครับ คือกรณีนี้เนี่ยผมมีข้อชวนสงสัยและข้อน่าสังเกตอยู่นะในเชิงเปรียบเทียบกับพรกกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะ
ครับ ครับ อืม
ตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ในสนามข่าว
ครับ
ติดตามข่าวเรื่องนี้ มันมีต้นเหตุมาจากแชร์ชม้อยแล้วตอนนั้น
อืม
กลไกของรัฐก็ไม่มีกฎหมายเหมือนกัน
ครับ
ยุคนั้นเนี่ยยุคป๋าเปรม
อืม
ปี 2527 นะฮะก็ผลักดันออกพรกนี้ออกมาแล้วออกมาปุ๊บเนี่ยครม.เคาะปุ๊บมีผลบังคับใช้เลยแล้วกองปราบลุยเลยนะฮะ
อืม ครับ
เพราะมีเครื่องมือแล้วนี่ลุยเลย ก็ไปรวบคุณชม้อยไปตรวจค้นทรัพย์สินโดยมีหน่วยงานกองบังคับการกองปราบปรามเป็นหลักในการเคลื่อนไหวในการบังคับใช้กฎหมาย
อืม
กรณีนี้ ใครบังคับใช้กฎหมายไม่
อืม
มีรายละเอียดนะฮะใครเป็นเจ้าภาพ
ยังไม่มีรายละเอียด ใช่ครับ ครับ
แล้ว ออกครม.เคาะเมื่อวานแต่อาจารย์บอกว่าต้องไปเวียนดูขอความคิดเห็นนู่นนี่นั่นไปให้กฤษฎีกาดูเฮ้ยกี่เดือนล่ะถึงจะมีผลบังคับใช้
ไป hearing <laughs> อืม ครับ อืมอืม
ไอ้คนที่มันยังมันเป็นโจรไซเบอร์ก็ สบายสบายไม่ต้องเดือดร้อนอะไรก็ สามารถที่จะโกงคนไปได้เรื่อยๆนะฮะแล้วก็หน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพก็ไม่มี
ครับ
อันนี้ก็งงๆ